สามสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวประมงของจังหวัดระยอง ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือปากน้ำระยองนะคะ วันนี้พรรคก้าวไกลได้มารับฟังปัญหาของพี่น้องชาวประมงที่เกี่ยวกับการออกกฎหมาย ยี่สิบสอง มาตรานะคะ ที่ทุบทิ้งทำลายแทนที่จะเป็นการที่จะส่งเสริมพัฒนาชาวประมงด้วยความรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ในเมื่อพี่น้องได้รวมพลังกัน และมีภาคประชาสังคมที่เข้มแข็ง พรรคก้าวไกลวันนี้ได้ให้สัญญากับพี่น้องชาวประมงว่าเราจะผลักดันวาระนี้จากการที่เราให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากเป็นพิเศษนะคะ หัวหน้าพรรคและทีมพรรคได้ไปในทุกจังหวัดชายฝั่งที่มีปัญหาประมงเหมือนกับที่พี่น้องชาวระยองกำลังประสบอยู่นี้ การออกนโยบายบนหอคอยงาช้างเอ่อเป็นนักรบห้องแอร์ไม่ได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงของท่านจะต้องได้รับการแก้ไขนะคะ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้เอาคนที่เชี่ยวชาญหรือศึกษาจริงจังในปัญหาประมงเข้ามาทำเข้ามาทำการ แทนที่จะเป็นรัฐบาลที่มาแก้ปัญหาให้กับพวกเรานะคะ กลับเป็นรัฐบาลที่เป็นภาระของประชาชน เป็นภาระของประเทศอย่างแท้จริง ก็ก้าวไกลในฐานะที่วันนี้มารับฟังปัญหาอย่างใกล้ชิดนะคะ จากตัวแทนของชาวประมงหลายภาคส่วน เราสัญญากับพี่น้องค่ะว่าเราจะยืนเคียงข้าง พี่น้องชาวประมงจังหวัดระยองจนถึงที่สุดนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลในครั้งต่อไปปัญหานี้จะต้องได้รับการชำระสะสางโดยเร็วที่สุด แต่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะ ในกรรมาธิการกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามีสสพรรคก้าวไกลคุณอภิชาติสิริสุนทรเป็นประธานกรรมาธิการค่ะ ในเมื่อมารับฟังปัญหาในท้องที่นี้เราจะผลักดันให้ถึงที่สุด ขอให้มีความหวังเราจะต้องหล่อเลี้ยงความหวังไว้ในใจตลอดเวลานะคะ ไม่มีความยุติธรรมใดที่เราจะได้มาโดยไม่ต่อสู้ค่ะ ในเมื่อเรามีการต่อสู้แล้วนะคะ วันหนึ่งเราคิดว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ รวมกันเอาไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็สร้างพลังขอบคุณมากค่ะ